คุณผู้ชมคะที่ประเทศมาเลเซียได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คืออันวาอิบราฮิมที่เริ่มรับหน้าที่แล้วและได้แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้ว แล้วประชาชนคาดหวังอย่างไรต่อการทำงานของอันวาอิบราฮิมติดตามใน ASEAN Connect กับคุณกิติพัฒน์ชื่นสุขจิตค่ะ
เป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วนะครับที่มาเลเซียได้ดาโตเสรีอันวาอิบราฮิมเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศพร้อมกับความท้าทายต่างๆและต้องแบกรับความคาดหวังของคนทั้งประเทศครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกับอาจารย์อัดเกี่ยวกับความคาดหวังของคนมาเลเซียต่อนายกคนใหม่คนนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณทิพย์ครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ทุกท่านครับผม
ความคาดหวังของคนมาเลเซียต่อนายกคนใหม่ครับในความคิดอาจารย์คิดว่าคืออะไรครับ
หลังจากที่มาเลเซียได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 10 ของมาเลเซียมีคณะรัฐมนตรี 28 ตำแหน่ง
ครับ
นะครับผมได้มีโอกาสคุยกับคนมาเลเซีย ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่คืออะไรบ้าง
ครับ
100% ครับตอบอยู่2เรื่องครับคุณติ๊บครับ
ครับ
ก็คือ1เรื่องเศรษฐกิจ2 เรื่องของคอร์รัปชัน
อืม
ผมก็ถามต่อว่าช่วยเรียงหน่อยได้ไหม
อืม
เรื่องใดเป็นเรื่องแรก
ครับ
100% ครับคุณติ๊บครับตอบว่าอยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นอันดับแรกรองลงมาก็คือเรื่องของคอร์รัปชัน
ครับ
ถ้าเราลงลึกลงไปว่าอ้าวประเด็นไหนล่ะที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจที่อยากจะให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นี้เข้าไปแก้ไขปัญหาเขาบอก1เรื่องของค่าเงินริงกิต2 เรื่องค่าครองชีพ
ครับ ครับ
ค่าเงินริงกิตช่วงที่อยู่ในโควิดช่วงที่เขามีการเมืองไม่นิ่ง 3-4 ปีที่ผ่านมามีนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึง3ท่าน นะเงินริงกิตอ่อนมากนะเผลอๆอาจจะอ่อนในอันดับต้นๆของอาเซียนด้วยซ้ำไปอ่อนกว่าบาทไทยด้วยซ้ำไป
ครับ
คนมาเลเซียบอกว่าโอ้ยถ้าเทียบค่าเงินนะค่าเงินไทยเนี่ยเงินบาทไทยเนี่ยดีกว่ามาเลเซียด้วยซ้ำไปคำว่าดีกว่าหมายถึงว่ามีเสถียรภาพมากกว่าแม้นค่าเงินเรา
ครับ
พอค่าเงินเขาอ่อนก็ส่งผลกระทบทำให้เขาต้องนำสินค้าเข้ามาแพงๆนะฮะทำให้เงินเฟ้อราคาสินค้าในประเทศเขาเนี่ยแพงก็ส่งไปผลกระทบต่อเดือดร้อนของประชาชนในมาเลเซียครับคุณติ๊บอันที่สองครับเรื่องคอร์รัปชัน
อืม ครับ
แน่นอนที่สุดคุณติ๊บทราบอยู่แล้วท่านผู้ชม ASEAN Connect ทราบอยู่แล้วครับหนึ่ง ชื่อเสียงที่ไม่ดีของมาเลเซียเรื่องคอร์รัปชันก็คือ 1MDB
เป็นข่าวดังเลยอันนี้
ผมได้ คุยกับคนมาเลเซีย บอกว่าช่วงที่เขามีโควิดเนี่ยมีข่าวของการคอร์รัปชันงบประมาณเกี่ยวกับโควิดด้วยนะ
ครับ อืม
โอ้คนมาเลเซียรู้สึกโอ้โหไม่พออกพอใจเรื่องนี้มากเพราะนั้นเรื่องคอร์รัปชันเลยเป็นเรื่องที่สองที่คนมาเลเซียคาดหวังอยากให้รัฐบาล ใหม่เข้ามาแก้ปัญหาถามลึกลงไปคนมาเลเซียบอกว่าเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้คอร์รัปชันมันหมดไปในประเทศเขาหรอกมันเป็นไปไม่ได้คอร์รัปชันจะไม่มีทั่วโลกเนี่ยนะครับแต่เขาบอกขอให้มันลดลงก็ยังดี
ครับ
คอร์รัปชันในความหมายของคนมาเลเซียก็บอกว่ามี2ระดับนะฮะคุณติ๊บหนึ่งระดับที่เป็น พรรครัฐบาลนักการเมือง
ครับ
แล้วก็ข้าราชการเขาบอกอยากให้ตรงนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาของเขาผมคิดว่านายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม เน้นมากในสื่อหนังสือพิมพ์ของเขาก็คือว่าความเป็น unity ของประเทศมาเลเซีย เราเห็นได้ว่าการตั้งรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ140
อืม
เสียงมาจาก4พรรคใหญ่ๆพรรคพันธมิตร PK ปากาตันฮาราบันนะพรรคของนายกรัฐมนตรีเองพรรคของ BN บาริซันเนชั่นแนลซึ่งเป็นพรรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวคราวกับคอร์รัปชัน
ครับ
พรรคของในเกาะบอร์เนียวอีก 2พรรค
Keutamaan saya sekarang ialah kos sara hidup.
GPS GRS นะฮะซาบาสราวักเนี่ยนะครับ
Walaupun ada yang positif umpamanya
ก็เข้ามาเป็นคล้ายๆว่าทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มาเลเซียมีรัฐบาลที่เป็นหนึ่งเดียวกัน
dengan
ครับ
นะถ้าถามคนมาเลเซียบอกว่าความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคืออะไร คนมาเลเซียบอกว่าอยากจะให้หนึ่งเดียวเรื่องของเชื้อชาติศาสนา เราทราบกันดีว่าคนมาเลเซียมีอยู่3กลุ่มนะฮะกลุ่มที่เป็นมาเลเซียเดิมกลุ่มมาเลเซียจีนมาเลเซียอินเดียเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกันนี่นะฮะก็จะทำให้คนจีนเก่งๆเนี่ยออกไปจากมาเลเซียเลย
ครับ ความท้าทายของอันวาอิบราฮิมต่อความหวังสองข้อนี้ที่ทำให้มันแตกต่างออกไปในบริบทของประเทศมาเลเซียครับอาจารย์คืออะไรครับ
คือ นายกรัฐมนตรีอันวาเนี่ยคือ best choice คือ choice ที่ดีที่สุดของคนมาเลเซียอย่างขณะนี้เลยแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นความหวังของคนมาเลเซียเลยนะ
ครับ
นอกจาก 2-3 เรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยในระดับหนึ่งนโยบายอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนโยบายต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับอาเซียนด้วยบทบาทของมาเลเซียต่ออิทธิพลของสหรัฐต่ออิทธิพลของประเทศจีน นะฮะสหรัฐขับเคลื่อนเรื่องอินโดแปซิฟิก
ครับ
จีนขับเคลื่อนเรื่องของ BRI 1แถบ1เส้นทางนะ
ครับ
อาเซียนมาเลเซียจะวางตนอย่างไรภายใต้ เศรษฐกิจที่มาเม็ดเงินเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลในอาเซียนนะ
อืม
ท่านอันวาเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็น pro-West นะฮะก็คือ pro ชาติตะวันตกนะฮะ
ครับ
เราเห็นได้ว่าคนที่แสดงความยินดีเป็นอันดับต้นๆให้กับนายกรัฐมนตรีอันวาก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเกนนะ
อืมครับใช่ครับ
เขาเหมือนเขาจะ pro กันแล้วก็สนับสนุนกันนะแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าบทบาทของท่านนายกรัฐมนตรีอันวาคงไม่ได้ลดความสำคัญของจีนลงแน่ๆเพราะบทบาทจีน
อืม
ในมาเลเซียมีเยอะมากทั้งเรื่องของการลงทุนในโครงการใหญ่ๆนะสินค้าของมาเลเซียหลายตัวพึ่งพิงตลาดจีนเพราะฉะนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมจะต้อง balance ตรงนี้แน่นอนระหว่างอิทธิพลของสหรัฐกับอิทธิพลของจีน เพื่อประโยชน์ของประเทศมาเลเซียและเพื่อประโยชน์องค์รวมของอาเซียนไปด้วยกันครับผม
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อ่านมากนะครับที่มาให้ข้อมูลตรงนี้ครับ
ด้วยความยินดีครับคุณติ๊บครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเลเซียในมือของอันวาอิบราฮิมจะเป็นอย่างไรครับก็ติดตามกันต่อไปครับและนี่คือทั้งหมดของ ASEAN Connect ในวันนี้ครับ